อ่าทนายเดชาไม่ได้ทำคดีให้แม่แตงโมนะครับคืออย่างนี้ครับคดีแตงโมเนี่ยนะคุณแม่จ้างผมว่าความในศาลชั้นต้นศาลจังหวัดนนท์ นะสัญญาว่าจ้างสิ้นสุดในวันที่ศาลมีคำพิพากษาหลังจากนั้น ผมไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับคดีแตงโม พยานหลักฐานต่างๆนะครับที่บอกว่ามีหลายลังนะพยานหลักฐานอยู่ที่ศาลนะไม่ได้อยู่ที่ผมนะถ้าคุณแม่อยากจะได้พยานหลักฐานนะคุณแม่ต้องไปเอาที่ศาลต้องใช้เงินหลายหมื่นคดีแพ้และชนะขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานของตำรวจและอัยการและก็ดุลพินิจของศาลนะครับเพราะฉะนั้นนับจากนี้เป็นต้นไปใครพูดถึงเรื่องคดีแตงโมผมเสียหายผมขออนุญาตฟ้องนะขอเตือนนะไม่ต้องถามแล้วนับแต่วันนี้ผมจะดำเนินคดีคนที่วิจารณ์ผมเสียหายนะครับ
หลังจากที่มีความเคลื่อนไหวนะครับจากทางด้านอาจารย์ปานเทพแล้วก็ทางด้านคุณสนธินะครับเกี่ยวกับ ประเด็นการเลิกจ้างทีมทนายเดชาของคุณแม่แตงโมนะครับซึ่งเมื่อตอนเช้านะครับผมก็ตามดูทางทนายเดชาอยู่นะครับว่าทางทนายเดชาจะมีความเคลื่อนไหวเรื่องนี้ยังไงนะครับในไลฟ์สดเมื่อตอนเช้านะครับแต่ว่าเหมือนสัญญาณอินเทอร์เน็ตจะไม่ค่อยดีบางช่วงบางตอนนะครับแล้วก็ไลฟ์สดนะครับที่ตัดจบไปทั้งสองช่วงนะครับยังไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้นะครับแต่ว่าเมื่อช่วงตอนเย็นที่ผ่านมานะครับในขณะที่ทนายเดชามีการไลฟ์สดนะครับแล้วก็จะมีบางช่วงบางตอนนะครับที่เหมือนจะมีการตอบคำถามเรื่องนี้เช่นกันนะครับเกี่ยวกับการที่ แม่คุณแตงโมเลิกจ้างทนายเดชานะครับผมก็คงไม่ได้ต่อความยาวสาวความยืดนะครับเดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนนะครับที่ทนายเดชามีการชี้แจงเรื่องนี้นะครับผม
อ่าทนายเดชาไม่ได้ทำคดีให้แม่แตงโมนะครับคืออย่างนี้ครับคดีแตงโมเนี่ยนะครับก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับผมนะครับรับจ้างแม่แตงโมในการว่าความแค่วันที่ศาลชั้นต้นตัดสินแค่นั้นครับส่วนศาลอุทธรณ์เป็นดุลพินิจของคุณแม่ว่าจะไปจ้างใครทำครับผมกับคุณแม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเมื่อวานยังคุยกันนะนะเรียนเพื่อทราบนะมีนักข่าวโทรมาถามนะฮะนะคุณแม่จ้างผมว่าความในศาลชั้นต้นศาลจังหวัดนนท์ นะสัญญาว่าจ้างสิ้นสุดในวันที่ศาลมีคำพิพากษาหลังจากนั้น ผมไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับคดีแตงโมนะครับชัดเจนนะนี่ประเด็นนี้นะส่วนนะครับพยานหลักฐานต่างๆนะครับที่บอกว่ามีหลายลังนะพยานหลักฐานอยู่ที่ศาลนะไม่ได้อยู่ที่ผมนะ ถ้าเราจะต้องไปถ่ายเอกสารเนี่ยต้องใช้เงินหลายหมื่นนะครับนะครับไม่ไม่ได้ถ่ายเอกสารมานะฮะนะครับเราถ่ายมาเฉพาะคำเบิกความนะที่มอบให้คุณแม่ไปนะครับถ้าคุณแม่อยากจะได้พยานหลักฐานนะคุณแม่ต้องไปเอาที่ศาลต้องใช้เงินหลายหมื่นเท่าที่ถามทางจำเลยเนี่ยเขาบอกว่าค่าใช้จ่ายในการถ่าย เอกสารนี่ประมาณ หกเจ็ด หมื่นหรือไง นะครับมันเยอะทั้งค่าถ่ายค่ารับรองแผ่นละสามบาทยังไงนะครับเพราะฉะนั้นพยานหลักฐานต่างๆนะครับ ไม่ได้อยู่กับทนายเดชานะครับอยู่ที่ศาล นะครับประเด็นต่อไปนะคดีที่คุณแม่แตงโมแพ้คดีเนี่ยพนักงานอัยการเป็นโจทก์นะครับแล้วก็ตำรวจเป็นพยานหลักฐานทั้งหมดเป็นของตำรวจนะครับนะผมไม่มีพยานหลักฐานอะไรของตัวเองนะคดีแพ้และชนะขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานของตำรวจและอัยการและก็ดุลพินิจของศาลนะครับอ่าอันนี้มีสามประเด็นจึงเรียนมาเพื่อทราบนะครับชัดเจนนะครับแล้วก็คดีแตงโมนะครับที่มีคนถามมาเนี่ยพนักงานอัยการยื่นฟ้องแล้วเขามีทนายความโจทก์ร่วมอยู่แล้วนะผมเข้าไปที่หลังนะครับเข้าไปที่หลังหลังจากสืบพยานไปตั้งเยอะตั้งแยะแล้วนะครับอันนี้ก็เรียนมาเพื่อทราบก็ขอตอบสั้นๆนะครับนะครับก็ไม่มีอะไรที่ต้องถามเรื่องคดีแตงโมอีกต่อไปนะครับก็น่าจะตอบครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นก็อาจจะต้องไปตอบกันในศาลถ้าเกิดใครพูดแล้วผมเสียหายผมก็ฟ้องเป็นคดีหมิ่นประมาทไปแล้วกันก็ไปตอบกันในศาลจบนะครับนะพยานหลักฐานอยู่ในศาลไม่ได้อยู่ที่ผมนะเพราะฉะนั้นนับจากนี้เป็นต้นไปใครพูดถึงเรื่องคดีแตงโมผมเสียหายผมขออนุญาตฟ้องนะขอเตือนนะไม่ต้องถามแล้วนับแต่วันนี้ผมจะดำเนินคดีกับคนที่มาใส่ร้ายผมนะครับผมจะไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วหมดหน้าที่นับแต่วันนี้ผมจะดำเนินคดีคนที่วิจารณ์ผมเสียหายนะครับอันนี้ก็แจ้งกันตรงๆไปเลยแล้วก็ไม่ต้องมาถามเรื่องคดีแตงโมเพราะว่าผมไม่ได้รับผิดชอบแล้ว และไม่ได้มีใครเลิกจ้งเลิกจ้างอะไรผมนะสัญญาจ้างสิ้นสุดแค่ศาลชั้นต้นจบนะแค่นี้นะ นะครับก็ถือว่าเป็นการเตือนครั้งแรกและครั้งสุดท้ายจบไม่ต้องถามผมนะไปถามคนอื่นที่เขารับผิดชอบจบนะครับเอาจบนะสุดซอยไปเลยอาจารย์ถูกต้องครับ ใครฟ้องผมผมก็ฟ้องเขาแต่เรื่องแตงโมไม่ต้องถามผมแล้วจบนะจบคือจบนะครับไม่ต้องถามเพราะผมไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วผมก็จะไม่ได้พูดถึงแล้ว นะครับส่วนใครวิพากษ์วิจารณ์ผมเสียหายเดี๋ยวผมอาทิตย์หน้าผมจะเริ่มฟ้องเลยนะครับดำเนินคดีทั้งสื่อทั้งอะไรหมดเลยนะครับจบนะเอาเรื่องอื่นครับเรื่องที่ได้ความรู้นะเข้าใจนะครับอืม ปกติผมจะไม่ฟ้องใครแต่ว่าเรื่องแตงโมเนี่ยถ้าไม่ฟ้องมันจะไม่จบ เพราะฉะนั้นต้องดำเนินคดีมันจะได้จบไม่งั้นต้องวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าเราสิ้นสุดหน้าที่แล้วเขาจ้างเราแค่ศาลชั้นต้นจบไม่ต้องถามผมแล้วไปถามที่อื่นนะครับเข้าใจนะครับ